บันทึกรักจากฟากฟ้า ในเมืองที่ทันสมัยและเร่งรีบบริษัทสายการบินชื่อดังแห่งหนึ่งกำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วพีทศิวกานนท์หรือพีทผู้บริหารหนุ่มหล่อและมีเสน่ห์เป็นที่รู้จักกันดีในวงการธุรกิจการบินเขามีความสามารถในการจัดการและตัดสินใจที่เฉียบขาดแต่กลับเป็นคนที่เย็นชาและไม่เคยเปิดใจให้กับใคร นิชาหรือนิชาเลขาสาวผู้เก่งกาจและเต็มไปด้วยพลังเธอเพิ่งเข้ามาทำงานในตำแหน่งเลขาส่วนตัวของพีทได้ไม่นานแต่ความมุ่งมั่นและความสามารถของเธอทำให้พีทเริ่มสังเกตเห็นนิชาเป็นคนมีวิธีการทำงานที่ไม่เหมือนใคร เธอสามารถปรับตัวได้ดีกับสถานการณ์ต่างๆและมีความคิดสร้างสรรค์ที่ช่วยให้บริษัทก้าวหน้า เมื่อถึงเวลาที่บริษัทต้องเจรจาธุรกิจสำคัญกับพันธมิตรสายการบินจากต่างประเทศพีทต้องการผู้ช่วยที่ไว้ใจได้เดินทางไปด้วยนิชาจึงได้รับมอบหมายหน้าที่นี้การเดินทางครั้งนี้เป็นโอกาสที่ทำให้ทั้งสองได้ใช้เวลาใกล้ชิดกันมากขึ้น ในระหว่างการเดินทางไปต่างประเทศ นิชาได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการจัดการงานและการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดีเยี่ยมพีทเริ่มเห็นถึงความอบอุ่นและความเข้าใจในตัวนิชาเขาประทับใจในความสามารถและความตั้งใจของเธอที่ไม่เคยย่อท้อต่อความยากลำบากนิชาก็เริ่มมองเห็นพีทในมุมที่แตกต่างออกไปเธอเริ่มเข้าใจว่าเบื้องหลังความเย็นชานั้นมีความอ่อนโยนและความทุ่มเทที่ซ่อนอยู่ เมื่อกลับมาถึงเมืองไทยความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มเปลี่ยนไปพีทเริ่มเปิดใจและเริ่มพูดคุยกับนิชาในเรื่องส่วนตัวมากขึ้นทั้งสองเริ่มใช้เวลาร่วมกันนอกเวลางานความรู้สึกที่มีต่อกันค่อยๆพัฒนาเป็นความรักที่ลึกซึ้ง แต่ความรักของพวกเขาก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคพีทต้องเผชิญกับความกดดันจากครอบครัวและความคาดหวังจากสังคมขณะที่นิชาต้องต่อสู้กับความกังวลและความสงสัยในใจของเธอเองว่าความสัมพันธ์ระหว่างบอสและเลขาจะเป็นไปได้หรือไม่ ในที่สุดพีทตัดสินใจเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายและยืนยันในความรู้สึกของเขาที่มีต่อนิชาเขาประกาศความสัมพันธ์ของพวกเขาต่อสาธารณะแม้ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แต่ทั้งคู่ก็พร้อมที่จะก้าวผ่านมันไปด้วยกัน ความรักของพีทและนิชากลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างพวกเขาได้เรียนรู้ว่าความสำเร็จและความสุขไม่ได้มาจากการทำงานหนักเพียงอย่างเดียวแต่ยังมาจากการมีคนที่รักและเข้าใจอยู่เคียงข้างกันในทุกช่วงเวลาของชีวิต